ถ้าถามว่า “แกมโบล” สลับสีมานานแค่ไหนแล้ว ก็ เป็นคนแรกของไทย เพราะเราสลับมาก่อนที่สังคมจะสลับมาก้มหน้าแทนเงยหน้า สลับมาก่อนที่ละครทีวีจะสลับตัวเองมาอยู่ในจอเล็ก หรือก่อนที่นางเอกจะสลับมาทำตัวร้ายๆ สลับมาก่อนที่นายจะถามคุณกูก่อนถามคุณครู
Ask me.
สลับมาก่อนที่กูรูจะมาอยู่เต็ม news feed สลับมาก่อนที่พี่ตำรวจจะอยู่เฉยๆ และก่อนที่พริตตี้จะสลับมาทำธุรกิจส่วนตัว สลับมาก่อนที่รองเท้าแตะจะสลับขึ้นหิ้งเป็นรองเท้าแฟชั่น ก่อนที่ป้ายว่างแท็กซี่จะสลับมาเป็นไม่มีความหมาย หรือก่อนที่นายทหารกับนักการเมืองจะสลับหน้าที่
สลับอะไร เพื่อนเล่นเหรอ
ก็สลับสีไงครับ แค่อยากให้รู้ว่า “แกมโบล” สลับมาเป็น สิบ ปี และสลับก่อนที่ใครจะสลับ “แกมโบล” สลับสีสลับมาก่อนใคร